เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องสั้นหลอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องผีไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสายลมเอ่ยถ้อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนิทานหลอนก่อนนอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องเล่าเขย่าขวัญเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลึกลับเหนือธรรมชาติเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสียงกระซิบในลมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องเล่าลึกลับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผีไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องผีฟังเพลิน เมื่อสายลมเอ่ยถ้อยในยามสาย สายลมยามสายพัดผ่านทุ่งกว้าง กลิ่นหญ้าเปียกชื้นจากหมอกเมื่อคืนยังไม่จางหาย เสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆ เหมือนเสียงกระซิบที่ไม่มีที่มา หญิงสาวชื่อ ลิน่า เดินไปตามทางดินแดง เธอก้าวเท้าอย่างระมัดระวัง เพราะดินยังลื่นจากฝนเมื่อคืน ดวงอาทิตย์แผ่วแสงลงมา ลอดผ่านกิ่งไม้ที่เอนตัวรับแรงลม แสงสีทองสะท้อนบนผิวน้ำข้างทาง ระยิบระยับราวกับบางสิ่งกำลังตื่นขึ้น ลิน่าหยุดเดิน หัวใจเธอสั่นวูบโดยไม่รู้สาเหตุ เธอได้ยินเสียงบางอย่างแว่วมา เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของสัตว์ ไม่ใช่เสียงของคน แต่เป็นเสียง พูด สายลมพัดแรงขึ้น ใบหญ้าลู่ลงพร้อมกัน และในจังหวะนั้น เสียงนั้นดังชัดในหูเธอ อย่ากลับไปทางเดิม ลิน่าชะงัก เธอหันซ้ายหันขวา ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงลมที่หมุนนวลผ่านร่างเธอ เธอพยายามบอกตัวเองว่าเป็นแค่ภาพลวง แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้ง ชัดกว่าเดิม เย็นเยียบกว่าเดิม เขากำลังรออยู่ข้างหลัง ลมหยุดพัดในทันที ความเงียบเข้าครอบงำ ทุกอย่างหยุดนิ่ง แม้แต่เสียงนกก็เงียบหายไป ลีน่าไม่กล้าหายใจ เธอรู้สึกถึงสายตาบางคู่ที่มองมาจากด้านหลัง หนักหน่วง แน่นชิด เหมือนอยู่ห่างแค่เอื้อมมือ เธอค่อยๆหมุนตัวกลับ แสงอาทิตย์ที่เมื่อครู่ยังอุ่น กลับกลายเป็นเย็นเฉียบ ทุกเงาของต้นไม้ยืดยาวผิดรูป เหมือนบิดเบี้ยวเพื่อต้อนรับใครบางคน ลมหวนกลับมาอีกครั้ง พัดผ่านผมเธอแรงจนต้องหลับตา และเมื่อเธอลืมตาขึ้น มีเงาร่างหนึ่งยืนอยู่กลางแสง เงานั้นไม่มีหน้า ไม่มีเสียง แต่ริมฝีปากกลับขยับช้าๆ ราวกับพูดคำเดียวกันกับลม อย่ากลับไปทางเดิม ลีน่าก้าวถอย หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมา เสียงฝีเท้าเธอกระทบพื้นโคลนดังชัด แต่ในความเงียบ เธอได้ยินฝีเท้าอีกคู่หนึ่ง ก้าวตามมาช้าๆ ทุกครั้งที่เธอหยุด เสียงนั้นก็หยุด ทุกครั้งที่เธอเดิน เสียงนั้นก็เดินตาม ลมเริ่มหมุนนวลรอบตัว แรงขึ้นเรื่อยๆ จนใบไม้ปลิวกระจายราวกับพายุเล็กๆ แต่ในพายุแห่งเสียงนั้น เธอได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง คราวนี้แผ่วเบาแต่ชัดเจนในใจ เจ้ากลับมาช้าไป เธอเบิกตากว้าง ความเย็นแล่นผ่านสันหลัง เงาร่างนั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้ ทีละก้าว ทีละก้าว แสงรอบตัวมืดลงช้าๆ ลีน่าพยายามจะวิ่ง แต่ขาเธอขยับไม่ได้ เหมือนพื้นดินรั้งเธอไว้ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นในสายลม เสียงที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกของคนเป็น เธอเงยหน้ามองไปยังท้องฟ้า เมฆเริ่มรวมตัวกันอย่างรวดเร็ว ลมเปลี่ยนทิศ และในห้วงอากาศที่เย็นจัดนั้น เสียงสุดท้ายดังขึ้นใกล้หูเธอ เจ้าจะได้ฟังเสียงของลม เหมือนข้า เมื่อสายลมเอ่ยถ้อยในยามสาย ตอนต่อ เสียงสุดท้ายที่ลิน่าได้ยินยังคงก้องอยู่ในหัว เจ้าจะได้ฟังเสียงของลม เหมือนข้า ลมหอบใหญ่พัดวูบจนเธอแทบล้ม ทุกอย่างรอบตัวพลันแปรเปลี่ยน กลิ่นหญ้าเปียกชื้นหายไป แทนที่ด้วยกลิ่นดินแห้งคละคลุ้งและกลิ่นสนไม่จางๆ เธอกวาดตามองไปรอบๆ ทุ่งกว้างที่เคยอยู่กลับไม่เหลืออยู่ตรงหน้า มันกลายเป็นพื้นที่โล่งซึ่งปกคลุมด้วยหมอกสีเทาขุ่น ทุกสิ่งพร่าเลือนเหมือนภาพในกระจกฝ้า แม้แต่เงาของเธอก็จางลงราวกับกำลังละลายไปกับอากาศ ลิน่าเริ่มก้าวถอย แต่เท้ากลับย่ำอยู่กับที่ พื้นใต้ฝ่าเท้ารู้สึกอ่อนนุ่มเหมือนโคลน แต่เมื่อเธอก้มลงมอง กลับพบว่ามันไม่ใช่ดิน พื้นเต็มไปด้วยเศษใบไม้แห้งที่เคลื่อนไหวได้เอง เหมือนมีสิ่งมีชีวิตเล็กๆอยู่ข้างใต้ เสียงซู่ซ่าของมันดังขึ้นทุกครั้งที่เธอขยับตัว จนเธอแทบอยากปิดหูไม่ให้ได้ยิน เธอกลืนน้ำลาย ใจเต้นแรง แสงรอบตัวเริ่มสั่นไหว เหมือนโลกนี้กำลังหายใจอยู่รอบๆเธอ ทันใดนั้น เสียงกระซิบที่เคยดังในสายลมกลับดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่มาจากทิศใดทิศหนึ่ง มันดังจากทุกที่ รอบตัวเธอ เหนือศีรษะ และใต้พื้น ฟังสิ ฟังให้ดี เจ้าก็จะเข้าใจ เธอส่ายหน้า เธอไม่อยากฟัง แต่เสียงเหล่านั้นกลับซึมเข้ามาในหัว เหมือนควันซึมผ่านรูเล็กรูเล็กของหน้าต่าง ลึกเข้าไปในความคิด และเธอเริ่มได้ยินบางสิ่งมากกว่านั้น เสียงฝีเท้า เสียงร้องไห้เบาๆของใครบางคน เสียงหอบหายใจของเด็ก เสียงกระซิบขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ภาพในหมอกเริ่มชัดขึ้นทีละน้อย เงาร่างสีเทาปรากฏขึ้นทีละคน ยืนเรียงกันอยู่รอบๆ เธอ ทุกคนมีแววตาว่างเปล่า ริมฝีปากแห้ง แตกระแหง แต่ขยับเหมือนกำลังพูดบางอย่างที่ไม่มีเสียง ลิน่าถอยหลังอีกครั้ง แต่ร่างหนึ่งก้าวเข้ามาใกล้ เป็นหญิงชราผอมยาวสีขาว ผิวเหี่ยวย่นแต่ดวงตากลับลึกและมืดราวเหว เจ้ามาในวันที่ลมพูดได้ เสียงของนางดังขึ้นโดยไม่ขยับปาก ลมไม่พูดกับใครง่ายๆ ลิน่าพยายามจะถาม แต่เสียงของเธอไม่ออกมา ลมหยุดพัด หมอกหยุดเคลื่อนไหว โลกทั้งใบเงียบสนิทอีกครั้ง หญิงชราเดินอ้อมมาข้างหลังเธอ ปลายนิ้วของนางแตะลงบนไหล่เบาๆ เย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง จนเธอสะดุ้งสุดตัว เจ้ารู้ไหมว่าเสียงของลมคืออะไร มันคือเสียงของคนที่ไม่อาจพูดอีกต่อไป คำพูดนั้นทำให้หัวใจลิน่าหยุดเต้นไปชั่วขณะ เธอพยายามหายใจ แต่เหมือนมีบางสิ่งบีบรัดอยู่ในอก หญิงชราก้มลงข้างหูของเธอ เสียงนั้นกระซิบแผ่วเบา เจ้ากำลังยืนอยู่ในที่ของเรา หมอกเริ่มขยับอีกครั้ง แรงขึ้น หนาขึ้น และเงารอบตัวก็เริ่มเคลื่อนไหว ทุกคนค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ ทีละน้อย ทีละน้อย เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงร้อง เสียงร้องกลายเป็นเสียงกรีดร้อง ลิน่าอุดหู แต่เสียงนั้นยังอยู่ในหัว ราวกับทะลุผ่านทุกประสาทสัมผัสเข้าไปในจิตใจ เธอวิ่ง วิ่งสุดแรง แม้ไม่รู้ว่ากำลังหนีไปทางไหน เธอเพียงอยากหนีจากเสียงเหล่านั้น จากสายลมที่พูดได้ ระหว่างที่เธอวิ่ง เธอเริ่มเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น บ้านไม้เก่าๆผุพังกลางทุ่ง ประตูเปิดค้าง ภายในมืดสนิท แต่กลับมีเสียงเด็กหัวเราะเบาๆดังออกมา เธอหยุด หัวใจเต้นแรงจนนับจังหวะไม่ได้ เสียงหัวเราะนั้นค่อยๆดังขึ้น แล้วกลายเป็นเสียงสะอื้น แม่ หนูหนาว เธอรู้ตัวว่ากำลังร้องไห้ ไม่รู้เพราะกลัวหรือเพราะสงสาร แต่ก่อนที่เธอจะก้าวเข้าไป ลมก็พัดแรงอีกครั้ง แรงจนประตูบ้านกระแทกปิดเสียงดังสนั่น ลิน่าเอามือปิดหู แต่เสียงนั้นยังดังไม่หยุด ทุกคำร้องทุกเสียงกระซิบทุกเสียงหัวเราะ ปะปนกันจนกลายเป็นเสียงเดียว เสียงของสายลมที่บ้าคลั่ง เธอล้มลงกับพื้น ภาพรอบตัวบิดเบี้ยว เงาร่างสีเทาเริ่มหมุนนวล หมอกกลายเป็นพายุที่กลืนทุกสิ่ง แต่แล้วในความโกลาหลนั้น เธอกลับได้ยินเสียงหนึ่งที่ชัดเจนกว่าทั้งหมด เสียงของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ใกล้หูเธอ แผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความเศร้า เจ้าจะอยู่ที่นี่ กับเรา เมื่อเธอเงยหน้าขึ้น โลกทั้งใบก็เงียบสนิทอีกครั้ง ไม่มีเสียงลม ไม่มีหมอก ไม่มีเงา เธอยืนอยู่ในทุ่งหญ้าอีกครั้ง เหมือนทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้น แต่เมื่อเธอมองไปไกลๆ เธอเห็นเงาร่างของหญิงชราและเด็กหญิงคนนั้น ยืนอยู่กลางแสงอาทิตย์ โบกมือให้เธอ ก่อนจะค่อยๆจางหายไป หัวใจลิน่ายังคงเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอหันกลับไปทางเดิม ตั้งใจจะกลับบ้าน แต่ทันทีที่ก้าวเท้าแรก เสียงกระซิบก็กลับมาอีกครั้ง อย่ากลับไปทางเดิม เธอหยุด หายใจติดขัด ลมยามสายเริ่มพัดแรงขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มีเสียงบางอย่างแฝงอยู่ในกระแสลม เสียงที่เธอจำได้ดี เป็นเสียงของเธอเอง พูดคำเดียวกันกับลม อย่ากลับไปทางเดิม เธอเบิกตากว้าง มือสั่น และในวินาทีนั้น เธอรู้ว่าเสียงของลอมอ ไม่ได้มาจากใครอื่นเลย มันมาจากเธอเอง และจากที่ใดสักแห่งในหมอก มีเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น เหมือนสายลมกำลังยินดี ที่ได้เจ้าของเสียงคนใหม่ ในยามสายของวันที่ไม่มีทางจบสิ้น เมื่อสายลมเอ่ยถ้อยในยามสาย ตอนจบ เสียงหัวเราะในสายลมค่อยๆเบาบางลง เหลือเพียงเสียงหญ้าที่ไหวเอ็นเบาๆ ทุ่งกว้างกลับมาสงบอีกครั้ง เหมือนไม่มีสิ่งใดเคยเกิดขึ้น ลีน่ายืนอยู่ท่ามกลางแสงแดดยามสาย ใบหน้าเธอซีดขาว แววตาเต็มไปด้วยความสับสน เธอพยายามหายใจลึก บอกตัวเองว่านี่คือความจริง แต่ในห้วงอากาศรอบตัว ยังคงมีเสียงกระซิบแผ่วเบา เหมือนสายลมยังไม่อยากให้เธอลืมสิ่งที่ได้ยิน เธอก้าวเดินต่อ เท้าของเธอย่ำบนพื้นหญ้าที่แห้งกรอบ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความระแวง กลัวว่าหากหันกลับ จะเห็นเงาร่างเหล่านั้นอีกครั้ง เมื่อเดินมาถึงเนินเล็กๆ ที่มองเห็นหมู่บ้านอยู่ไกลๆ ลิน่าหยุด เธอมองเส้นทางที่ทอดยาวกลับไปยังทุ่งหมอกเบื้องหลัง ทุ่งที่เมื่อครู่ยังเต็มไปด้วยเสียงและเงาแห่งความตาย ตอนนี้กลับดูว่างเปล่า เงียบงันจนเหมือนอีกโลกหนึ่ง เธอปาดน้ำตา สูดลมหายใจเข้าลึกๆ พยายามข่มใจให้สงบ ทุกอย่างจบแล้ว เธอกระซิบกับตัวเอง แต่ลมที่พัดผ่านกลับตอบกลับมาเบาๆ ไม่มีสิ่งใดจบจริงๆ เธอหลับตาแน่น น้ำตาอุ่นไหลริน และในความมืดหลังเปลือกตา เธอเห็นภาพของหญิงชราและเด็กหญิงคนนั้นอีกครั้ง ทั้งคู่ยืนอยู่กลางหมอก ยิ้มบางๆ แววตาอ่อนโยน ก่อนจะค่อยๆละลายหายไป เมื่อเธอลืมตา ลมยามสายพัดมาอีกครั้ง คราวนี้อ่อนโยนและอบอุ่นกว่าที่เคย กลิ่นหญ้ากลิ่นดิน และกลิ่นแดดยามสาย ผสมกันจนกลายเป็นกลิ่นของชีวิตจริง เธอก้าวเดินลงจากเนิน มุ่งหน้ากลับสู่หมู่บ้าน แต่ละก้าวมั่นคงขึ้น ราวกับทุกเสียงที่เคยได้ยิน กลายเป็นเพียงความทรงจำ เมื่อถึงทางโค้งสุดท้าย เธอหยุดและหันกลับไปมองอีกครั้ง ทุ่งกว้างยามสายสงบงาม ไม่มีหมอกไม่มีเงา มีเพียงสายลมที่พัดเบาๆ เหมือนกำลังส่งเธอกลับ เธอยิ้ม ยิ้มอย่างบางเบา ก่อนจะพูดเบาๆกับสายลม ขอบคุณ ที่เตือนฉัน เสียงของลมหยุดลงชั่วขณะ ราวกับมันกำลังฟัง แล้วค่อยๆพัดผ่านอีกครั้ง เสียงกระซิบสุดท้ายแผ่วเบา จนแทบไม่อาจแยกจากเสียงธรรมชาติ เจ้าฟังแล้ว เจ้าจึงรอด ลิน่าเดินต่อ เธอไม่หันกลับอีกเลย ทุ่งเบื้องหลังค่อยๆจางหายไปในแสงแดด เหลือเพียงสายลมที่ยังคงพัด พาเอาความลับของมันลอยหายไปกับฟ้า และตั้งแต่นั้นมา ในทุกยามสายที่ลมพัด บางครั้ง ชาวบ้านจะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ลอยมาตามลม เสียงของหญิงสาวคนหนึ่ง เอ่ยคำเตือนเดิม อย่ากลับไปทางเดิม